สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของกำเนิด Dragon Ball Heroes ใน part ที่ 5 สำหรับ part ที่ 1-4 ท่านใดยังไม่ได้ชมกลับไปชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับจากใน part ที่แล้วนะครับจอมมารเมจิกคาบูล่านั้นได้รวบรวมดราก้อนบอลมืดครบทั้ง7ลูกแล้วและพลังอันยิ่งใหญ่ของจอมมารนั้นจะสั่นสะเทือนทั้ง3โลกได้อย่างไรถ้าพร้อมแล้วมาชมเรื่องราวกันต่อได้เลยครับณช่องว่างแห่งมิตินะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่อยู่ในจุดห้วงเวลาใดๆยังจำกันได้ไหมครับในฉากแรกที่ทั้งและท่านไคโอชินได้มาที่นี่ไปแล้วและได้ทิ้งบาดักเอาไว้ที่นั่นบาดักเองนั้นก็กำลังครุ่นคิดอยู่ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นมันคืออะไรกันแน่และจะกลับไปสู่ดาวไซย่าที่หายไปแล้วได้อย่างไรทันใดนั่นเองช่องว่างแห่งมิติที่เป็นหลุมดำนั้นได้เปิดออกพร้อมกับพลังโจมตีที่มหาศาลเสียงระเบิดจากแรงโจมตีนั้นดังสนั่นไปทั่ว ราชาหน้ากากมืดไอ้ขี้ข้ารับใช้ พาลกัสนั้นได้พูดขึ้นอย่างพวกแก มีหน้าที่ต้องรับใช้ท่านจอมมารเท่านั้น พวกแกน่ะจะไปรู้อะไร ถ้าไม่กลับไปโลกมืดแกก็ตายอยู่ที่นี่แหละ ในจังหวะนั้นเองนะครับที่ราชาหน้ากากมืดกำลังจะโจมตีใส่พาลกัสแรงระเบิดที่ถูกโจมตีจากด้านข้างก็ดังขึ้น แก แกมันบาดักนี่นาทำไมแกถึงไม่อยู่ที่นี่ และที่นี่มันคือที่ไหนกันบาดักนั้นยังไม่ทันได้ตอบอะไรราชาหน้ากากมืดก็ระเบิดพลังออกมา โธ่ไอ้หน้าไหนมันก็เหมือนกันหมด พวกแกตายกันอยู่ที่นี่ตายหมดนั่นแหละ และตอนนี้ราชาหน้ากากมืดก็ตัดสินใจจู่โจมบาดัก เอ๊ะ หน้ากากนั่นแกเองก็ถูกล้างสมองเหมือนกันสินะฉันจะช่วยแกเองก่อนที่บาดักจะจู่โจมนั้นบาดักได้ปวดหัวขึ้นมาเพราะพลังแห่งความมืดแต่แล้วพลังแห่งราชาหน้ากากก็พุ่งเข้ามาจู่โจมบาดักอย่างรุนแรงถึงแม้บาดักจะมีอาการปวดหัวแต่ก็สวนกลับไปได้จนหลบจุดตาย แกพอมีฝีมือเหมือนกันนี่ล้างสมองอย่างนั้นเหรอ อย่างพวกแกจะไปรู้อะไร พลังแห่งความมืดจะช่วยเพิ่มพลังที่ยิ่งใหญ่ของข้าขึ้นไปอีกแต่พูดยังไม่ทันจบนะครับหน้ากากของราชาแห่งความมืดก็แตกออก เมื่อหน้ากากแตกออกพลังแห่งความมืดก็ได้รั่วไหลออกมา ข้าน่ะ คนอย่างข้าราชาอย่างข้านี่นะและแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยขึ้นมานะครับว่าแท้จริงแล้วราชาหน้ากากมืดก็คือราชาเบจิต้าราชาแห่งชาวไซย่าทั้งมวล ทำไมถึงเป็นท่านราชาเบจิต้าทั้งบาดักและพารากัสเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า ฮ่าฮ่าบาดักกับพารากัส พลังแห่งความมืดนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่พวกแกจะรู้นักข้าน่ะจะใช้พลังนี้เดินทางกลับไปแก้ไขอดีต เดินทางไปล้างแค้นเจ้าฟรีเซอร์ที่ทำลายดาวเบจิต้าของข้าและนอกจากนั้นยังมีเจ้าเทพที่น่ารังเกียจอีกหนึ่งตนข้าต้องทำลายมันให้ได้และด้วยพลังแห่งความมืดนี้ใครก็มาขวางข้าไม่ได้หรอกและแล้วราชาเบจิต้าผู้โกรธเกรี้ยวก็ได้แสดงพลังแห่งความมืดขึ้นมาอีกครั้งนี่ท่านราชาพลังแห่งความมืดที่ท่านได้ครอบครองมาคือพลังจากหน้ากากที่น่ารังเกียจนี่ใช่ไหม ในเมื่อพลังแห่งความมืดมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นข้าก็จะใช้มันนี่แหละในการกำจัดท่านลงซะตรงนี้ หน้ากากแห่งความมืดเหมือนกันเหรอทำไมแกถึงมีมันได้ล่ะ เมื่อพูดจบบาดักได้ระเบิดพลังออกมา และด้วยอาศัยพลังแห่งความมืดทำให้บาดักนั้นข้ามขอบเขตของตัวเองไปได้และตอนนี้เขาได้กลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างที่3แล้วควบคุมพลังแห่งความมืดได้เลย นี่มันอะไรกันอย่ามาดูถูกกันนะเจ้านักรบชั้นต่ำเมื่อพารากัสนั้นได้เห็นบาดักแสดงพลังออกมาเขาก็ได้ตะโกนไปว่า บาดักจู่โจมมันพร้อมกันเมื่อพูดจบพารากัสนั้นก็จู่โจมไปที่ราชาเบจิต้าในจังหวะนั้นเองบาดักก็ได้ชาร์จพลัง Full Charge เอาไปกิน Spirit of Sword ดีพวกแกเข้ามาพร้อมกันทั้งสองคนเลยเสียงปะทะกันของแรงระเบิดนั้นดังไปทั่วเล่นเอาดาวที่ไร้ผู้คนนั้นสว่างไสวไปด้วยแรงระเบิด ดูเหมือนทางด้านราชาหน้ากากมืดก็จะจบเรื่องทางนั้นแล้วสินะ ตัดกลับมาที่นรกกันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ของเบจิต้านั้นกำลังปะทะอยู่กับเทพมารชลูมแต่ดูเหมือนว่าเบจิต้าเองนั้นก็พลังถดถอยเต็มทีนี่ลุงไหวหรือเปล่าเนี่ยไอสภาพแบบนั้นน่ะข้าทิ้งซะที่นี่เลยดีไหมนะ น้อย ไอเด็กปากหมานมีเท่าไหร่แกก็ใส่มาได้เลย เอาแล้วนะมาปิดฉากกันดีฝ่า เตรียมตัวให้ดี เคียวเกียววิญญาณการโจมตีของเทพมารชลูมนั้นกินพื้นที่เป็นวงกว้างแต่เบจิต้าของเราก็ยังพอจะตั้งรับไว้ได้และทันใดนั่นเองนะครับช่องมิติก็ถูกเปิดมาที่ด้านหลังของเบจิต้า Burning Crusher ชลูมซึ่งยังไม่ทันระวังตัวก็โดนจู่โจมจนกระเด็นออกมา เป็นยังไงบ้างล่ะท่านโกเทนคุดในวัยรุ่นมาปรากฏตัวแล้วแต่ว่าทำไมโกเทนคุดกับท่านไคโอชินถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้ล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าย้อนให้ฟังนะครับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะครับจากใน part ที่แล้วตอนเรียกโกหังมาเป็นผู้ช่วยท่านไคโอชินนั้นก็ตรวจพบว่าโกคูนั้นมีลูกอีกคนหนึ่งก็คือโกเทนนะครับจึงเรียกโกเทนมาเป็นผู้ช่วยด้วยอีกคน และเหตุการณ์ต่อมาเมื่อโกเทนนั้นได้ไปพบกับทรังก็ทำการฟิวชั่นรวมร่างกันจนกลายเป็นโกเทนคูดอ้าวแบบนี้ข้าก็แย่นะสิพวกไทม์พาโทมากันเยอะแยะเลย น้อยใครใช้ให้พวกแกมาสอดฟ้า นี่เบจิต้าสถานการณ์กำลังแย่เลยนะ พวกเราไปช่วยโกคูกันก่อนเถอะและค่อยกลับไปที่หลังแห่งกาลเวลาเดี๋ยวหยุดก่อนนะครับท่านไคโอชินท่านโกเทนคุสในวัยรุ่นผู้นี้ออกโรงทั้งทียังไม่ได้สู้เลยนะครับ เฮ้ยนี่เจ้าหนูเห็นว่าเป็นลูกชายของซุนโกคูนะเนี่ยก็เลยเรียกมาเป็นผู้ช่วยแต่ไม่คิดเลยว่านายจะเป็นคนกวนโอ้ยขนาดนี้เอ้ยขอโทษนะครับท่านไคโอชินกลับกันที่ฝาครับ เฮ้ย แบบนี้เสียเปรียบเรื่องจำนวนสินะ เอาละ ข้าเองก็คงต้องไปก่อนแล้วละ และเมื่อพูดจบฉลูมนั้นก็หายไปในช่องว่างแห่งมิติทันทีแย่ละสิดูจากเจ้ายมทูตที่รีบกลับไปทางด้านโลกมืดต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแน่ ทางนี้พวกเราก็กลับกันก่อนเถอะ จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่เวลาได้ผ่านมาประมาณ5 ชั่วโมงณวังแห่งกาลเวลา เอาละทุกคนในเมื่อพวกเรารักษาตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีใครจะถอนตัวก็บอกฉันก่อนได้เลยนะ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็นะ พวกเราหน่วยไทม์พาโทจะออกปฏิบัติการสู่โลกมืดแล้ว ตัดกลับไปที่โลกปีศาจมืด ในเวลานี้เองเมจิกคาบาวนั้นได้รวบรวมดราก้อนบอลแห่งความมืดจนครบทั้ง7ลูกแล้วเอาล่ะกองทัพปีศาจของข้าเอ๋ยในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว และด้วยดราก้อนบอลแห่งความมืดนี้ จะทำให้ข้าได้พลังที่แข็งแกร่งในวัยหนุ่มกลับมาอีกครั้งจงออกมาเถอะมังกรแห่งความมืดมาทำให้ความหวังของข้าเป็นจริงกัน และแล้วในที่สุดนะครับมังกรแห่งความมืดก็เปิดเผยตัวออกมาแล้วนะครับ ดีไซน์นี้สุดจะบรรยายนี่แกน่ะอยากได้อะไรขอมาได้เลย และในจังหวะที่จอมมารเมจิกคาบานั้นได้ขอพรอยู่ที่ด้านบนปราสาท เหล่าเทพมารทั้งหมดก็ได้รอรับแขกอยู่ที่หน้าบ้าน เอาละในที่สุดเราก็มาถึงโลกมารกันแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่หน่วยไทม์พาโทและไคโอชินแห่งกาลเวลาทั้งหมดนั้นได้มาพร้อมกันที่โลกปีศาจมืดแห่งนี้แล้ว เริ่มแล้วสินะการขอพรที่น่ารังเกียจนั่นและสำหรับ part นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับการปะทะกันระหว่างหน่วยไทม์พาโทและกองทัพปีศาจโลกมืดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อคงต้องติดตามกันต่อที่ part หน้านะครับ และใน part หน้านะครับเข้าสู่จุด peak นะครับปล่อยของกันแบบเต็มพิกัดอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ส่วนใครที่รอดูทรังซุปเปอร์ไซย่า3 part หน้ามาแน่นอนเลยครับ และสำหรับตอนนี้กำลังเร่งปั่นคลิปกันอยู่นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบาย